มีอะไรจะบอก Cerathai มีโปรโมชั่น Cutting Tool ลดสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นเพียงเม็ดละ ยี่สิบแปด บาทเท่านั้น Cutting Tool ของเราอยู่ในกลุ่มงานกลึง งานคว้านรู งานเซาะล่อง งานตัด งาน milling งานกัดข้าง กัดบ่า งานเจาะ งานทำเกลียวทุกชนิด เรามีแบรนด์สินค้าอยู่ทั้งหมดครับ สี่ แบรนด์ กลุ่ม สี่ แบรนด์ใหญ่ๆ ไว้คอย service ลูกค้า ไว้คอย support ให้ลูกค้า ไว้คอยตอบสนองความต้องการของลูกค้า ให้ได้ครบกลุ่มงานให้ทันท่วงทีนะครับ ก็กลุ่ม แบรนด์แรกเลยเราเป็นกลุ่ม แบรนด์ KYOCERA นะครับ จากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งมีอยู่ในกลุ่มงานกลึง งานกัดเซาะล่องคว้าน ตัดเจาะทำเกลียว กลึงเกลียว ครบหมดเลยในแบรนด์นี้นะครับ สองก็จะเป็น KORLOY นะครับ KORLOY มาจากประเทศ เกาหลีนะครับ ก็จะ มีทุกทุก process ทุกงานเหมือนอย่าง KYOCERA นะครับ ก็คือเรามีไว้ให้ลูกค้าให้เลือกใช้ต่างๆครับ ต่อมาเป็นงานกลุ่ม Vargus นะครับ จะเป็นงานอยู่ในกลุ่มพวกงานทำเกลียวโดยเฉพาะมีทุก pitch ทุกไซส์ทำงานเซาะล่องและงานตัด เขาเป็นเอกในเรื่องงานเซาะล่องตัดและทำเกลียวจากประเทศอิสราเอลนะครับ ต่อมา เป็นกลุ่มงาน OKAZAKI แบรนด์ OKAZAKI แบรนด์นี้ทำพวก End Mill Drill ที่เป็นคาร์บายโดยเฉพาะ งานเจาะงานตัดใบตัด งานกัดที่ต้องการคุณภาพงานที่สวยงามและมี productivity ที่สูงขึ้นนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มงานคาร์บายของ OKAZAKI และ กลุ่มงาน clamp นะครับ clamp งานจับยึดชิ้นงานให้อยู่กับที่ งานจับยึดชิ้นงานให้อยู่กับที่บนเครื่องจักรเพื่อเอามาทำงานต่างๆนะก็จะเป็นของยี่ห้อ Destaco นะครับจากสหรัฐอเมริกานะครับ ก็ทั้งหมดนี้เป็นกลุ่มงานต่างๆของแบรนด์ใน Cerathai นะครับที่ไว้คอย service ให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวเรานะครับจะ มาพาท่านผู้ชมทุกคนนะครับไปดูคลังสินค้าของเราข้างบนนะครับ ที่คอยไว้เก็บ Cutting Tool นะครับ ไว้คอยบริการลูกค้า ไว้คอย service ลูกค้าครบทุกความต้องการนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราพาขึ้นไปดูคลังสินค้ากันครับไปเก็บ Cutting Tool ครับไปครับ โอเคครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูคลังสินค้าของเรานะครับ ที่เก็บ พวก Cutting Tool ต่างๆ ไว้ให้ลูกค้านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเปิดมานะครับ นี่ก็จะเป็นห้องทำงานมีของกลุ่ม เอส ซี ก็คือ Customer Service ที่คอยตอบ ตอบ ตอบ Reply หรือว่าความต้องการของลูกค้าที่ direct มาที่ at Cerathai ของเรานะครับ at C E R A T H A I นะครับ นี่ก็จะเป็นกลุ่ม ซี เอส ของเราครับนี่ครับต่อไปเราก็จะมาที่ ห้องสต็อกของเราเลยนะครับ นี่นะครับก็เป็นคลังสินค้าที่เก็บ กลุ่มงาน Cutting Tool ทุกอย่างนะครับ ไว้ให้ลูกค้านะครับ ก็ เรามีเรามีนอกเหนือจากในห้องนี้นะครับ เราก็จะมีห้องชั้นบนหนึ่งนะครับ ก็คือเรามีอยู่สองห้องใหญ่ๆไว้เก็บสินค้าด้วยกันนะครับ ก็ลูกค้านะครับก็ ถ้าท่านลูกค้าเนี่ยครับมี เห็นอย่างนี้แล้วนะครับ ถ้าท่านลูกค้ามีกลุ่มงาน Cutting Tool ที่ใช้งานอยู่ อยู่แล้วหรือเป็นแบรนด์ยี่ห้ออื่นนะครับ ที่ไม่ใช่ยี่ห้อ Kyocera KORLOY หรือที่ผมกล่าวขึ้นไปทั้งหมดข้างต้นนะครับ สามารถถ่ายรูป หรือบอกรหัสที่ท่านใช้อยู่ หรือว่าท่านต้องการที่จะ ลองใช้ของเรานะครับ แก่พนักงานต้อนรับของเราครับ พนักงานคอยตอบ ข้อมูลต่างๆ ที่ด้านหน้า ซี เอ นะครับ ตาม ไลน์ at Cerathai นะครับ C E R A T H A I แล้วมี at ข้างหน้าด้วยนะครับ เราก็จะเทียบแล้วก็ตอบ บอกราคาให้ลูกค้านะครับ ก็ยกตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างโปรโมชั่นของเรา Cutting Tool ที่ลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะมีเม็ด T T ครับ T T P M T ศูนย์เก้า ศูนย์สอง ศูนย์สอง เม็ด ศูนย์เก้า เอาไว้ทำงานคว้านรู กลึงพวกงานขนาดเล็กๆนะครับ ใช้กับด้าม สิบสอง ด้าม สิบหก พวกนี้นะครับ ก็จะเป็น พวกกลุ่ม cermet ไว้กลึงงานเหล็กครับ ที่บอกไปเหล็กพวกนี้นะครับ เราก็เม็ดนี้นะครับครับ ปกตินะครับ จากปกติเม็ดละหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับ เหลือเพียง ลด เหลือเพียงเม็ดละแค่ ยี่สิบแปด บาทเท่านั้นนะครับ เม็ดนี้นะครับ ที พี เอ็ม ที นะครับ แล้วต่อไปเม็ดต่อไปนะครับ เม็ดต่อไปนะครับ ที เอ็น จี จี นะครับ ไล่เม็ด T กันไปก่อนนะ ก็คือเม็ด ที สิบหก ที เอ็น จี จี ล่องขวานะครับ ล่องขวา ล่องขวาลึกเม็ดนี้ก็จะเหมาะกับงาน General เลย ไม่ว่าจะเป็นคว้านรูหรือว่าจะเป็นงานกลึงทั่วไปนะครับ เน้นผิวผิวสวยนะครับ จะเป็น coat cermet เอามา coat อีกทีนึงก็เหมาะกับงานกลุ่มงานเหล็กที่แข็งมากขึ้นกว่าเดิม เช่น อาจจะแข็งสัก สี่สิบห้า Rockwell Scale C หรือ ห้าสิบ พวกนี้ก็จะใช้ cermet coat จะไม่ใช้ cermet ธรรมดานะครับ ก็เม็ดนี้นะครับ เม็ดนี้นะครับ ที เอ็น จี จี สิบหก อาร์ ศูนย์สี่ศูนย์สี่ นะครับ ล่องขวานะครับ พี วี เจ็ดศูนย์ศูนย์ห้า เม็ดนี้นะครับ ราคาเริ่มต้นนะครับ ราคาเริ่มต้นเม็ดนี้อยู่ที่เม็ดละ สามร้อย นะครับ เม็ดละ สามร้อยสิบห้า บาทนะครับ ลดเหลือเพียงเม็ดละ หกสิบสาม บาทเท่านั้น ถือว่าคุ้มมากในกลุ่มในในกลุ่มงานเหล็ก เหล็กแข็งนะครับ แต่แต่ไม่ใช่เหล็กชุบนะ ต่อไปนะครับเป็นเม็ด D นะครับ เม็ด ดี เอ็น เอ็ม จี นะครับ ดี เอ็น เอ็ม จี สิบห้าศูนย์สี่ อาร์ ศูนย์แปด นะครับ cermet นะครับ เม็ดนี้เหมาะกับพวกทำงานเหล็กทั่วไป กลุ่มงานเหล็กทั่วไปเลย จะกลึงก็ได้ จะเอาไปคว้านก็ได้ ก็คือเม็ด ดี สิบห้า นะครับ ดี เอ็น เอ็ม จี ใช้ใช้ได้สองมุม เม็ดนี้นะครับ เริ่มต้นนะครับ ราคาครับ ราคาตั้งอยู่ที่เม็ดละ สองร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับ ลดพิเศษเลยครับ โปรโมชั่นของเรา Cutting Tool ลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง ห้าสิบห้า บาทเท่านั้น เม็ดนี้ ดี เอ็น เอ็ม จี นะครับ สิบห้าศูนย์สี่ ศูนย์แปด นะครับ ต่อไปเม็ดสุดท้ายนะครับ เป็นเม็ด เป็นเม็ดสำหรับงาน milling นะครับ กลุ่มงาน milling นะครับใช้ใช้ใช้คู่กับงานพวก holder ที่ต้องใช้ clamp กดนะครับ จะจะไม่มีรูน็อตนะ จะเป็นเม็ดไซส์ สิบสอง นะครับ เอส เอ็น จี เอ็น นะครับ สิบสองศูนย์สี่ นะครับ อาร์ หนึ่งจุดสอง นะครับ สำหรับงาน milling ที่เป็นหัวปาดที่ใช้ clamp clamp กดยึดนะครับ จะไม่มีรูน็อตนะ อันนี้ก็เหมาะกับโรงงานทั่วไปเครื่อง milling ที่เป็น manual นะครับ เครื่อง เอ็ม สาม เอ็ม สี่ นะครับ หัว milling ที่เป็น clamp กดนะครับ ตัวนี้นะครับเม็ดราคาเริ่มต้นนะครับ ราคาตั้งเม็ดละ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้เราเอามาลดโปรโมชั่นพิเศษ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียงเพชรเม็ดละ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด บาทเท่านั้นนะครับ เม็ดนี้งาน milling นะครับ ก็ เราไม่ได้มีแค่แค่แค่นี้นะครับ เรามีรายการเยอะมากที่เรามาลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อให้ลูกค้า แต่ว่าเราเอาตัวอย่างมาให้ดูเฉยๆว่าเรามีงานครบในกลุ่มทุกกลุ่มนะครับ รายการวันนี้เรามีจำนวนจำกัดนะครับ ไม่ใช่ว่ามีเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเรา ท่านลูกค้าถ้ามีงานก็ถ่ายรูปหรืออะไร เดี๋ยวทางแอดมินทาง Customer Service เราจะตอบกลับให้ลูกค้าหรือเทียบเปลี่ยนให้เลยนะครับ เราเป็นคลังสินค้าที่มี Cutting Tool นะครับ ครบทุกงานครบทุกประเภทของกลุ่มงานที่ลูกค้าทำอยู่นะครับ ทั้งแบบ Special Tool เราก็สามารถสั่งทำให้ได้ จะเป็น Special R หรือจะเป็นความกัดคม ความยาวคมกัดของงาน Milling หรือว่าอะไรเราก็สามารถทำได้โดยการปรึกษากันเขียน drawing ได้พวกกลุ่ม Special Tool นะครับ และเราก็มีสินค้านะครับสต็อกไว้ให้ลูกค้านะครับ พอเพียงกับความต้องการของลูกค้าที่จะเอาไปทำงานและตอบสนองให้กับลูกค้าของลูกค้าอีกทีหนึ่งได้ให้ทันท่วงทีนะครับ นอกจากนี้เรายังมีพนักงานเรายังมีทีมงานฝ่ายขายที่เป็น Sales Engineer Service คอยให้คำปรึกษากับลูกค้า คอยดูแลในการส่งสินค้า การ support สินค้า การสต็อกสินค้า และก็การให้ความรู้ของลูกค้านะครับ ซึ่งเรานะครับเรารับรองกับลูกค้าได้เลยว่าท่านจะได้สินค้าตรงต่อความต้องการของท่านของงานของท่าน ฉะนั้นแล้วท่านติดต่อมาได้เลยนะครับใน ไลน์ at at Cerathai นะ at C E R A T H A I นะครับ ติดต่อเราทางช่องทางนี้หรือท่านใด ท่านใดที่เคยพบกับเซลล์เราอยู่แล้ว ก็ติดต่อเซลล์ของเราได้โดยตรง หรือมาที่บริษัทเราก็ได้บริษัทเราตั้งอยู่ที่ ห้าแปดศูนย์ นะครับ ถนนประดิษฐ์มนูธรรมนะครับ แขวงพลับพลาเขตวังทองหลาง ไม่ก็ท่านก็ search ใน Google ใน YouTube ได้เลยครับว่า Cerathai เราเป็นยังไงนะครับ Cerathai นะครับเรามีคำขวัญของเราว่า we support you นะครับ เราจะคอยเป็น partner เราจะคอยเป็น friend เพื่อนของคุณ เราจะคอยเป็นทุกอย่าง คอย support ให้ธุรกิจของคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ประสบความสำเร็จก้าวหน้า และเราก็จะ support ท่านไปเรื่อยๆ หวังว่าท่านจะให้เราคอย support ท่าน อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ